ชาดา ไปเอาของมาแล้ว จะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามันมีอะไร ขับรถไปสองชั่วโมงเลยนะ ไปกลับอะ เข้าเมืองอะ ไปหนึ่งกับหนึ่งเพื่อสิ่งนี้ โอ้โห ออสเตรเลียร้อนมากทุกคน วันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบแล้วมั้งเนี่ย ร้อนมาก กรี๊ดแบบไม่มีเสียงเลยนะ เสื้อน้องม่อน เสื้อน้องม่อนทุกคน ไซส์สามสิบหกไซส์ M โอ้ย มาเซ็นให้พี่ด้วยนะ สุดหล่อ โอ๊ย ติดหัว เป็นไง ยืนได้ไหมก็ดีอยู่นะ ใส่ได้ โอ้ยหลุด หัวหลุด ผมหลุด เสื้อน้องม่อน โอ้ยผมหลุดหมดแล้ว แต่ว่า ทำไมไม่เอารูปน้องม่อนไว้ข้างหน้า เปลี่ยนได้ไหม ฉันคิดว่าฉันตัวเล็ก จริงๆ ถ้าสั่งไซส์ S ก็จะคับนะเนี่ย อันนี้ไซส์ M นะคะ แต่ว่าตอนเสื้อน้องเม็กก็ไซส์ S นะ ดูฉันอ้วนขึ้น
Has it had any modifications? None. I'll take it. I can pay you now.
A N Z Plus has extra layers of security, like Safe I D, to make sure it's
อันนี้ดีกว่า
fraud protection.
เป็นไง
Now it's personal.
เป็นไงทุกคน โอ้โห เท่ไหม โอ้เจ็บภูเขา ใครเขาใส่ข้างหลังไว้ข้างหน้าวะ อ้าว อุ้ย นี่ ไหนๆก็รอรอแก้วรอแก้วน้องม่อนนะคะ มีสองคนอะไรสั่งแก้วสามใบ แก้วอ่ะ อันนี้มาสองอันนี้มาหนึ่ง คือคนไม่ปกติไง สั่งคนเดียวแก้วแก้วสามใบ แต่ว่า เดี๋ยวจะมีอีกสี่ห้าใบ เพราะว่ารอแก้วน้องม่อนอยู่นะคะ คนไม่รัก ทุกคน คือมันใส่ได้แต่แบบ มันติดไง ไม่ได้อะ ว่าร้อน ใส่เสื้อสองตัว พักเพลง ไม่เอา เอาเพลงน้องม่อนดีกว่า ไซส์ เอ็ม นะคะ เจ็บที่ยังฮัก ร้อน แดดร้อนมาก